อัปเดตด่วนนะครับผม iMac และ iPad ปี 2021 นะครับ สามารถสั่งซื้อจาก Apple Online Store ได้แล้วนะครับ จะได้วันที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาคุยให้ฟังครับไป ล่าสุดด่วนๆเลยนะครับผมมีการเปิดวางขายแล้วนะครับสำหรับตัว iPad Pro ปี 2021 นะครับผมแล้วก็ iMac ตัว 4.5K นะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ 24 นิ้วนะครับผมเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวแล้วก็มีการ pre-order ในวันนี้นะครับผมเริ่มเปิดหน้าเว็บไซต์สำหรับประเทศไทยแล้วนะครับผมและก็ล่าสุดเนี่ยตี๋โอได้เข้าไปทำการสั่งซื้อนะครับผมโดยที่น่าจะเป็นประมาณนาทีแรกๆเลยนะครับล่าสุดเนี่ยตัวของ iMac นะครับผมจะมีกำหนดการส่งนะครับผมอยู่ที่ประมาณวันที่ 25 เดือน 5 นะครับผมจนถึงวันที่ 1 เดือน 6 นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น tier แรกๆวันแรกๆสำหรับคนที่จะได้รับนะครับผมในส่วนของ iPad ปี 2021 นะครับ iPad Pro นะครับขนาด 12.9 นิ้วนะครับตี๋โอสั่งมานะครับเป็น Wi-Fi 256 นะฮะกำหนดการอยู่ที่ 24 เดือน 5 นะครับผมจะคาดการณ์น่าจะมาก่อน iMac 1 วันนะครับ 24 ถึงวันที่ 31 นะครับผมแต่นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันสามารถอาจจะขยับเขยื้อนได้นะครับอาจจะเร็วกว่านั้นเพราะว่า Apple เขาก็จะชอบกำหนดเซตวันเวลาไว้นะครับว่าจะยังไงก็จะไม่เกินเวลานี้แน่นอนแต่มีสิทธิ์ที่จะมาก่อนนะครับผมในรอบนี้ตี๋โอรีบสั่งนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของชิปต่างๆเนี่ย อาจจะ ขาดตลาดในช่วงครึ่งปีหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ออกมาในปีนี้นะครับผมในช่วงต้นปีนี้อาจจะขาดตลาดแล้วก็ถ้าไม่ได้ในช่วงนี้เนี่ยไม่ได้สั่งในช่วงแรกๆอาจจะต้องรอสินค้าไปค่อนข้างนานนะครับผมก็เลยเนี่ยรีบสั่งแล้วก็รีบมาแจ้งทุกคนนะครับว่าเฮ้ยมีการเปิดวางขายแล้วนะใครที่เล็งทั้งฝั่งของ iMac อยู่นะครับผมใครที่เล็งทั้งฝั่งของ iPad Pro อยู่นะครับผมก็ยังไงก็รีบรีบนิดนึง นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องรอของนานเพราะว่าถ้าหมดจาก tier นี้นะครับอาจจะไปในฝั่งของอาจจะเป็นเดือน 6 เดือน 7 เลยก็ได้นะครับผมอันนี้ ใครที่ไปสั่งจองมาแล้วนะครับผมแวะมาคอมเมนต์กลับมาเล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงว่าสั่งจองนะได้เนี่ยมันกำหนดการส่งเนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมแวะมาคอมเมนต์แวะมาเล่าให้ฟังหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้รีบมาอัปเดตด่วนๆประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดหัวใจกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่รับฟังมันถึงเวลานี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ